ถ้าเกิดคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่หาเงินเก่ง คุณจะต้องพัฒนาตนเองเพื่อให้ตัวคุณเองมีช่องทางในการหารายได้ที่มากกว่าหนึ่งช่องทาง อย่าเป็นคนที่ยอมรับกับคอมฟอร์ทโซน อย่าเป็นคนที่อยู่เฉยๆ และเชื่อว่าคุณไม่สามารถที่จะรวยได้ เพราะความเชื่อของคุณมันจะจำกัดรายได้ของคุณเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณเชื่อว่าเงินสามารถซื้ออำนาจในการใช้ชีวิต ให้คุณมีความสุข มีเวลา มีสุขภาพที่ดีได้แล้วล่ะก็ คุณจะอยากหาเงินด้วยการหาประสบการณ์ พัฒนาตนเอง และคิดบวกกับเงิน ยิ่งคุณคิดบวกคิดดีกับเงิน คุณจะมีแรงกระตุ้นให้คุณพยายามที่จะทะเยอทะยานในการหาเงิน และเงินทองจะหาง่าย โอกาสในการได้มาซึ่งเงิน ก็จะง่ายดายแบบที่ตัวคุณเองไม่รู้ตัวเลยทีเดียว คุณต้องเริ่มทัศนคติที่ดีต่อเงินก่อนนะคะ และแน่นอนค่ะ วันนี้ครูเก๋มีข้อคิดจากหนังสือที่มีชื่อว่า วิธีเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่หาเงินเก่งที่สุด เอามาฝากทุกๆคนค่ะ ข้อที่หนึ่ง ความลับของคนรวยที่สุดก็คือ พวกเขาคิดว่าตัวเขาเองยอดเยี่ยม เขาเชื่อมั่นในศักยภาพสูงสุดของตัวเอง ว่าเขาสามารถหาเงินได้โดยไม่มีขีดจำกัดค่ะ ข้อที่สอง คุณจงจำไว้ว่าเวลามีคนมาประเมินคุณ ประเมินศักยภาพความสามารถหรือความเป็นไปได้ในตัวคุณแล้วเขาบอกว่า คุณไม่มีทางจะทำเรื่องนั้นได้ คุณรู้ไหมคะ ในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้กำลังประเมินคุณ แต่เขากำลังพูดถึงตัวเขาเองค่ะ เขาไม่กล้า เขาทำไม่ได้ เขาก็เลยได้เที่ยวบอกคนอื่นว่าคนอื่นจะทำไม่ได้แบบเดียวกันกับที่เขาทำไม่ได้นั่นแหละค่ะ ดังนั้นอย่าไปโกรธเขาเลยนะคะ เวลาที่เขาว่าให้คุณ จริงๆแล้วเขาว่าตัวเขาเอง แต่เขาไม่รู้ตัวต่างหาก ข้อที่สาม คุณจะต้องจำไว้ว่า คุณต้องการอะไร คุณต้องเปลี่ยนแปลงที่ความคิดและทัศนคติของคุณที่มีต่อสิ่งนั้นให้ได้ อย่าคิดว่ามันเหนื่อย อย่าคิดว่ามันยาก ต้องคิดว่ามันง่ายและมันเป็นไปได้ จงคิดบวกกับสิ่งนั้นที่สำคัญบอกกับตัวเองเลยว่าคุณเองก็ทำได้ ข้อที่สี่ จำไว้ว่าแรงจูงใจของคนที่จะรวยต้องยิ่งใหญ่กว่าเงิน นั่นก็คือคุณต้องจินตนาการได้ว่าคุณจะเอาเงินไปทำอะไร และมันมาเติมเต็มคุณค่าในชีวิตของคุณยังไง บางคนบอกแต่ว่าอยากรวยอยากรวย แต่ก็ไม่เคยคิดว่าคำว่ารวยคือต้องมีเงินเท่าไหร่ และเงินนั้นพอรวยแล้วคุณจะเอาไปทำอะไร และถ้าคุณได้ในสิ่งที่ทุกคุณต้องการนั้นแล้ว คุณยังจะหาเงินอยู่ไหม บางคนไม่เคยถามคำถามตัวเองและไม่เคยหาคำตอบกับเรื่องนี้เลยค่ะ แล้วคุณล่ะคะ อยากรวยไปทำไม ข้อที่ห้า คุณจงทำงานเหมือนกับคุณกำลังถังแตก แล้วคุณจะรู้ว่าคุณทำงานได้หนัก และคุณจะรวยได้เร็วที่สุดกว่าที่คุณคิด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าคุณยังมีเงินอยู่ตลอดเวลา คุณก็จะรู้สึกว่าจะทำงานให้หนักและเหนื่อยไปทำไมกัน แต่ถ้าคุณคิดว่าตัวคุณเองไม่มีเงินหรือคุณถังแตกอยู่อยู่ หรือสร้างข้อจำกัดให้กับตัวเองว่า พรุ่งนี้คุณจะต้องใช้หนี้ หรือมีหมายศาลมาจ่อหน้าบ้านคุณ หรือเจ้าหนี้กำลังจะมารอทวงคุณ คุณจะต้องหาเงินให้ได้ภายในสิ้นเดือนนี้ นั่นแหละค่ะ สมองของคุณมันจะทำทุกทางเพื่อให้คุณสามารถสร้างรายได้ได้ มันจะมีวิธีการวิธีคิด ซึ่งจู่ๆมันปรากฏขึ้นมาตรงหน้าโดยที่คุณเองบางครั้งก็รู้สึกแปลกใจ ว่าวิธีการเหล่านี้มันมาได้อย่างไรกัน แต่ว่าที่ผ่านมาคุณไม่เคยสร้างข้อจำกัดให้ตัวเองไงคะ คุณก็เลยไม่รู้ว่าคุณจะหาเงินไปทำไม แรงจูงใจไม่มี เป้าหมายก็เลยไม่เกิดค่ะ ข้อที่หก ถ้าคุณอยากเป็นคนรวย สูตรลับของความรวยก็คือ คุณต้องมีความทะเยอทะยาน มีศักยภาพ แล้วก็มีความกล้า นอกจากนั้นคุณต้องมีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าด้วยเช่นเดียวกัน เอาทั้งหมดมาหลอมรวมกันแล้วมันถึงจะกลายเป็นความสำเร็จค่ะ ข้อเจ็ด ไม่ใช่เพราะคนรวยเขารวยเนื่องจากว่าเขาทำทุกอย่างเพราะเขาไม่กลัวเลย ผิดค่ะ คนรวยลงมือทำทุกอย่างทั้งๆที่เขากลัว ยิ่งกลัวยิ่งต้องทำ เพราะถ้าเขาไม่ทำเขาจะไม่รู้เลยว่าเขากลัวอะไรอยู่ ความกลัวมันกลัวการค้นเจอ ยิ่งทำเราก็จะยิ่งรู้ ยิ่งรู้เราจะยิ่งมั่นใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามั่นใจ เราก็จะกลัวในเรื่องนั้นน้อยลง ดังนั้นคนรวยเขาใช้สูตรลับนี้ค่ะ ลงมือทำทั้งๆที่กลัว แล้วในที่สุดจะเลิกกลัว เมื่อเลิกกลัวเมื่อเอาชนะความกลัวได้ แบบนี้ความสำเร็จอะไรมันก็ง่ายดายไปหมด กล้าไปหมด มีศักยภาพไปหมด พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง แล้วความรวยความสำเร็จมันจะไปไหนซะละคะ มันก็ต้องอยู่ในมือคุณอย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่แปด จงเพิ่มรายได้ของคุณ ให้คุณใช้ชีวิตได้แบบที่คุณต้องการ หลายคนคิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินน้อย เราก็ต้องลดคุณภาพชีวิตของเราลงให้น้อยๆ เพราะว่าเงินเรามีจำกัด แบบนั้นไม่ใช่วิธีการของคนหาเงินเก่งค่ะ คนรวยเขาจะคิดว่าฉันจะไม่ลดความต้องการ ความต้องการคงไว้เหมือนเดิมว่าฉันอยากได้สิ่งนี้ ฉันอยากมีชีวิตที่ดีแบบนี้ แต่สิ่งที่เขาจะทำคือ เขาจะหารายได้เพิ่ม เขาจะสร้างมูลค่า เขาจะทำให้ชีวิตของเขาได้มาซึ่งสิ่งที่เขาต้องการค่ะ ข้อที่เก้า คนหาเงินเก่งทุกคนเขารู้จักตั้งคำถามที่ถูกต้องค่ะ เวลาที่คุณประสบปัญหาหรือว่าล้มเหลวในชีวิต บางคนก็จะถามคำถามว่า ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเป็นฉันอีกแล้ว ทำไมชีวิตฉันต้องย่ำแย่ ทำไมชีวิตฉันเจอแต่ปัญหา แต่ไม่เลยค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จ คำถามที่เขาจะถามเขาจะถามว่า ฉันต้องทำอะไรถึงจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ ฉันต้องพัฒนาทักษะแบบไหน ถึงจะทำให้ฉันเพิ่มรายได้ ฉันต้องทำอะไรเพิ่ม ที่จะทำให้ฉันมีเงินแล้วมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างถูกต้อง เห็นไหมคะ คำถามจะทำให้เขาไปต่อ คำถามจะทำให้เขาไม่ย่ำอยู่กับที่ คำถามไม่ใช่การโทษหรือตอกย้ำตัวเอง แต่เป็นคำถามที่จะทำให้ตัวเอง มองหาความสามารถที่จะทำให้ตัวเองเพิ่มรายได้ มองหาจากสิ่งที่ตัวเองมีจากศักยภาพ บางคนวาดรูปได้เขาก็ไปวาดรูปขาย บางคนเก่งถ่ายภาพก็อาจจะไปรับจ้าง บางคนเก่งในเรื่องของการพูดก็อาจจะใช้ทักษะในการสื่อสาร โน้มน้าวจิตใจคนเพื่อไปทำการค้าขาย ไปเป็นเซลแมน ไปขายประกัน หรือไปทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ชีวิตของเขาไปต่อ เขาจะไม่อยู่หรือไม่ย่ำอยู่กับที่ และไม่จมกับปัญหาค่ะ ข้อที่สิบ คนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยคิดว่าตัวเองดีที่สุดแล้ว แต่เขาจะพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตพวกเขาจึงไม่เคยย่ำอยู่กับที่ และเขาก็จะประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆค่ะ ข้อสิบเอ็ด คุณหาเงินได้มากแค่ไหนไม่สำคัญเท่ากับคุณหาเงินด้วยวิธีไหน เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดมันไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือการใช้ชีวิตของคุณ ถ้าคุณทำงานด้วยความเครียดแต่ได้เงินจำนวนเยอะมาก วันหนึ่งคุณอาจต้องเอาเงินนั้นไปรักษาตัวของคุณเองจากความเครียดในโรงพยาบาลก็ได้ ดังนั้นวิธีการในการหาเงินมันจะต้องทำให้คุณมีความสุข มีเวลาและได้เงินมาและได้ใช้เงินอย่างมีอิสรภาพ ข้อสิบสอง อย่าเข้าใจผิดว่าคุณต้องรวยก่อนคุณถึงจะมีอิสระ จริงๆแล้วคุณต้องมีอิสระ คุณต้องมีความสุขภายในก่อน นั่นแหละค่ะคุณถึงจะดึงดูดความรวยเข้ามาได้ และเพื่อที่จะทำให้คุณมีอิสระ คุณต้องแลกด้วยการกล้าออกจากคอมฟอร์ตโซน บางคนทำงานประจำมาเป็นสิบปี รายได้ไม่เคยพอใช้ ใช้เงินเดือนชนเดือน แต่ก็ยังทนทำอยู่เพราะไม่รู้จะไปทำอะไร คุณลองหาอาชีพเสริมอื่นๆเพิ่มเติม มีหลายคนที่ในยุคปัจจุบันทำอาชีพเสริมแล้วเงินรายได้ก็แซงเงินเดือนประจำ หรือไม่จำเป็นที่คุณต้องออกจากงานประจำ มันมีหลายงานที่สามารถทำควบคู่กันได้ นักลงทุนหลายคนที่เป็นคนรวยเขายังเลยเขายังเคยบอกเลยค่ะว่า เราไม่จำเป็นต้องมีรายได้ทางเดียว ลองคิดดูนะคะว่าคุณทำอะไรเพิ่มได้บ้าง ข้อสิบสาม ความเชื่อที่ผิดๆเกี่ยวกับ mindset ที่ว่า ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย อันนี้คุณอาจจะเคยได้ยินประโยคฮิตประโยคนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นหากจะมองว่าจริงก็จริง หากจะมองว่าไม่จริงก็ไม่จริง ถ้าจะว่าไปถ้าคุณเป็นคนขยันนั่นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ความขยันของคุณ คุณขยันในสิ่งที่ทำให้คุณรวย หรือขยันในสิ่งที่ทำให้คุณจน คุณลองคิดแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองนะคะ ข้อ สิบสี่ เงินส่วนใหญ่ในโลกนี้เป็นของคนที่ทำงานอย่างชาญฉลาด ซึ่งคนทำงานหนักมีหลายคน แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ทำงานหนักแล้วจะรวย แต่คนที่ทำงานอย่างฉลาด เขาจะเป็นคนเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ต้องไปแย่งเงินกับคนกลุ่ม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทำงานหนัก แต่ว่าไม่ฉลาดค่ะ ข้อ สิบห้า อย่าขี้เกียจเหมือนกับว่าคุณรวย แต่ว่าต่อให้ตอนนี้คุณมีเงินหรือว่าคุณรวยแล้ว แต่คุณก็ยังต้องทำงานเหมือนกับว่าคุณกำลังจนอยู่ นี่เป็น mindset ของคนรวยเลยนะคะ เขาถึงได้ทำงานตลอดเวลา ถึงแม้เขามีเงิน เขาก็ยิ่งมีเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นวิธีการที่ทำให้เงินของเขางอกเงยนั่นเองค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้ง สิบห้า ข้อนี้คุณจะนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณนะคะ ถ้าคุณอยากจน ฝึกขี้เกียจเหมือนว่าคุณรวย แต่ถ้าคุณอยากรวย ฝึกทำงานหนักเหมือนกับว่าคุณจน แล้วในที่สุดคุณก็จะเป็นคนรวยและเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ